มาค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้เอาอาร์มค่ะ อาร์มตีนตุ๊กแกมาฝากนะคะ นี่เป็นของ อสม ค่ะ อันนี้ทางร้านเราจะเย็บมุมให้เรียบร้อยนะคะ ทางร้านจะปักออกมา ปักแล้วเราก็เอามารีดนะคะ รีดขึ้นแบบก่อนนะคะ แล้วก็เอามาเย็บใส่ตีนตุ๊กแกให้ค่ะ อันนี้รับรองว่าทนทานสวยงาม ตามขอบตามอะไรจะไม่เห็นรอยยุ่ยเลยนะคะ อันนี้เก็บมุมให้สวยงามเลย วันนี้ลูกค้าทางชลบุรีค่ะ สั่งมาเนาะ ชลบุรีค่ะ จะเป็นอาร์มนะคะ ของ อสม ค่ะ 3 ชิ้นนะคะ วันนี้ 3 ชิ้นทางร้านเตรียมจัดส่งให้แล้วค่ะเนาะ อันนี้มาเป็นทีมเลยค่ะ มาเป็นทีมเลย ทางร้านก็จะดูว่าลูกค้าสั่งมากี่ชุดเนาะ จัดส่งทั่วประเทศนะคะ อันนี้สามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ทุกหน่วยงานเลย จะ 2 ชิ้น 3 ชิ้น หรือว่าชิ้นเดียวทางร้านก็ส่งให้นะคะ อันนี้จะเป็นของหน่วยงาน อสม ค่ะ อสม นะคะ เตรียมรับได้เลยค่ะ ชลบุรีค่ะ วันนี้เนาะ ก็เลยเอามาฝากให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันค่ะเนาะ ได้ดูกันว่าเผื่อท่านใดสนใจอยากได้อาร์ม สังเกตดูอาร์มที่ท่านใช้อยู่นะคะ ว่าชำรุดหรือยัง ลุ่ยหรือยังเนาะ ถ้าชำรุดแล้วลุ่ยแล้วก็สามารถสั่งเฉพาะอาร์มได้นะคะ จะชิ้นเดียว 2 ชิ้น 3 ชิ้นได้ครบหมดเลยค่ะเนาะ อันนี้ก็เตรียมจัดส่งให้แล้ว รับรองว่าสวยค่ะ ภาพตรงปกนะคะ อันนี้รับรองไม่จกตาแน่นอนค่ะ